เจริญธรรมเด็กนักเรียนเจริญธรรมคุณครูผู้อารีทุกคนค่ะ เหมือนกับว่ามาตามหาญาตินะ มีญาติมาเยอะแยะเลย แล้วสิ่งที่ชาวอโศก ปฏิบัติได้เนี่ย เป็นลำดับขั้นตอน ไม่มีกั๊กเอาไว้นะคะบอกคุณครูหมดทุกเรื่อง ตั้งแต่อบายมุขเลย ผู้หญิงผู้ชาย ติดหวย ติดการพนันติด อะไรที่เขาว่าจะได้มา ส่วนคุณผู้หญิงก็ รอเวลาที่ summer sale มั่งปลายปีลดกระหน่ำบ้าง ซื้อเครื่องสำอาง ก็ ทำไมชาวอโศกถึงลดละได้ คุณครูได้มาอยู่แล้ว2 คืน ก็ได้เห็น ว่า ของเราเนี่ย ลดตั้งแต่ตอนที่อยู่ข้างนอกเลยนะปฏิบัติตั้งแต่อยู่ทำงานอยู่ข้างนอกนะไม่ใช่มาลดอยู่ตรงนี้นะคะเริ่มมาตั้งแต่ข้างนอกทำได้จริงค่ะ เราไปเชื่อสังคม ถูกหลอก ว่าอยู่ต้องโต๊ะเครื่องแป้ง กว่าจะทา หน้าทาปากเสร็จกว่าจะออกไปทำงานได้เด็กๆรอค่ะ ครูอยากให้เวลากับ ตรงเนี้ยเอาเวลามาให้กับเด็ก ที่เขาตาแป๋วๆรอคุณครู ที่เป็นคุณครูคนใหม่ ที่พ้นจากความเป็นทาสเรื่อง การแต่งหน้าทาปาก เรื่องการซื้อหวยอบายมุข แล้วก็มีเวลาให้เด็ก อยากจะฝากตรงที่ว่า อย่าให้พรหมลิขิตนะคะ ให้เราลิขิตตัวเราเอง เราต้องเป็น เจ้าเป็นนายตัวของเราเองในทางที่ถูกต้อง อย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน ตรัสเอาไว้ว่า ท่านเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมาแล้ว ให้เดินตาม รอยพระพุทธองค์ แล้วชีวิต จะพ้นจากความเป็นทาสเจริญธรรมค่ะ